สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC บอสโจและ FC เสียนนท์พร้อมกับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะครับ สำหรับ <coughs> ผลงานน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เมื่อคืนนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยความเรียบร้อยสำหรับวันกาล่า คือวันเปิดภาพยนตร์คายอ้อรอบสื่อมวลชน อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิ ถือว่าคับคั่งหนาตา FC และพ่อพ่อแม่แม่ก็เดินทางมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก และ <coughs> พวกอินฟลูดาราดังๆ ก็ พ่อครูแม่ครูก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจสำหรับภาพยนตร์คายอ้อที่มีบอสโจเป็นคนสร้าง เป็นประวัติศาสตร์และเป็นประวัติการณ์สำหรับหมอลำสร้างภาพยนตร์ <coughs> เรื่องคายอ้อก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยและข่าวขวัญกันอย่างมากสำหรับภาพยนตร์คายอ้อรอบสื่อมวลชนเมื่อคืนนี้ มีจำนวน 7 โรงเต็มทุกโรงนะครับ และของ <coughs> FC 2 โรงก็ 6 กับ 7 ก็แน่นเต็ม ถือว่าสุดยอดมากครับ ภาพยนตร์คายอ้อทำการฉายเมื่อคืนนี้ก็ และวันนี้ก็เป็นวันที่ 16 และวันที่ 17 กรกฎาคม 68 ก็คือทำการฉายทั่วประเทศ ก็อย่าลืมอย่าพลาด ไปชมกันนะครับ ในวันพรุ่งนี้ ภาพยนตร์คายอ้อฉายพร้อมกัน ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ และเสร็จจากเมื่อคืนนี้เช้ามา น้องอุ๋งอิ๋งและทีมงานคายอ้อนำโดยบอสโจ ก็ไปออกไปอัดเทปรายการกับสรยุทธในทางช่อง 3 จะออกอากาศในวันที่ 19 นะครับ ก็ขอติดตามด้วย สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลก็ฝากไว้แค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ